ขายผีดอก
สวัสดีครับวันนี้จะนำเสนอ ร้านตัดผมแม่น้องขวัญ ตอนนี้ลูกค้า วี ไอ พี กำลังเข้ามาตัดผมอยู่ โอ้ยทรงทันสมัยซะด้วย ลูกค้าชื่ออะไรครับ
พี่แอม
อ๋อพี่แยม ตัดทรงอะไรครับ
ไม่ใช่เลยครับ
ทรงอะไรครับ
ไม่ทราบกับแม่ค้าค่ะ
อ้าว
อ้าว บ๊อบเททุย
บ๊อบบ๊อบเทด้วย
ไม่รู้ชื่ออะไร
อ้าวแล้วใครเนี่ยคนเนี่ย อ้าวใครเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อขวัญนั่นแหละ
พี่ขวัญนั่นแหละ
แล้วพ่อชื่ออะไร
แล้วเป็นช่างตัดผมเหรอ
ชื่อตัดผมลง
ผู้ช่วยเหรอ
แม่แล้วแม่ชื่ออะไร
โอ้วิธีการตัดผมบ๊อบเท
แม่ แล้วแม่ชื่อไม่แข็ง
ใช่
ใช่เหรอแม่
ใช่ ก้มลงลูก
ยังใช่ไหม
แล้วทรงนี้ตัดไปโรงเรียนได้ด้วยเหรอ น้องพี่แอม โอ้ยสวยจังเลย ยิ้มหน่อย
หน่อย
ซื้อตาย บรรยากาศภายในร้าน ติดไฟกระจก ภาพโดยรวม
อืม
ขอบคุณครับ